คุณคงรู้จักไฟ นอกจากมันจะสร้างประโยชน์ให้กับเราได้มากมาย แต่มันก็สามารถสร้างโทษให้กับเราได้มากมายเช่นกัน ซึ่งหนึ่งในเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดที่คุณอาจจะเจอในโรงงานคือ การเกิดอัคคีภัย ที่จะส่งผลต่อชีวิตและทรัพย์สินของคุณอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียว และวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีพื้นฐานของการเกิดไฟ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ การที่จะเกิดไฟขึ้นได้นั้น จะต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่าง เชื้อเพลิง ซึ่งเชื้อเพลิงจะอยู่ในสถานะของแข็ง ของเหลว หรือแก๊ส ออกซิเจน ซึ่งออกซิเจนจะต้องมีอยู่ในอากาศไม่มากไม่น้อยจนเกินไป หรือประมาณ 16-21% ความร้อน ซึ่งความร้อนต้องมีอุณหภูมิที่มากพอ จึงจะสามารถทำให้ไฟนั้นติดได้ เมื่อมีครบ 3 องค์ประกอบแล้ว จะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ หรือที่เรียกว่าการลุกไหม้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง การดับไฟก็มีอยู่หลายวิธี ซึ่งหลักการก็คือการตัดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งออก ซึ่งก็แล้วแต่สถานการณ์ในช่วงนั้น ว่าคุณจะเลือกใช้แบบไหน โดยสิ่งที่เราพบเห็นและเป็นที่นิยมกันมากที่สุดก็คือ การลดความร้อน หรือการใช้น้ำดับหรือควบคุมไฟนั่นเองครับ ประเภทของไฟจะมีอยู่ 4 ประเภทหลักๆ ประเภท A คือไฟที่เกิดจากเชื้อเพลิงธรรมดา เช่น ไม้ ผ้า กระดาษ ยาง พลาสติก รวมทั้งสิ่งอื่นๆที่มีลักษณะแบบเดียวกัน ไฟประเภท B คือไฟที่เกิดจากของเหลวที่ติดไฟได้ เช่นก๊าซและน้ำมัน ไฟประเภท C คือไฟที่เกิดจากอุปกรณ์ที่มีกระแสไฟฟ้า เช่น ไมโครเวฟ คอมพิวเตอร์ ไฟประเภท D คือไฟที่เกิดจากโลหะต่างๆที่ติดไฟได้ เช่น แมกนีเซียม เซอร์โคเนียม ไทเทเนียม รวมทั้งโลหะอื่นๆที่มีลักษณะแบบเดียวกัน คำว่าอัคคีภัย คืออันตรายที่เกิดจากไฟที่ขาดการควบคุมดูแล จนทำให้เกิดการลุกลามไปยังพื้นที่ที่มีเชื้อเพลิง และเกิดการลุกไหม้ไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน อัคคีภัย สามารถแบ่งได้ 3 ระยะดังนี้ ไฟไหม้ขั้นต้น คือตั้งแต่เห็นเปลวไฟจนถึง 5 นาที สามารถดับได้โดยใช้เครื่องดับเพลิงเบื้องต้น ไฟไหม้ขั้นปานกลาง คือระยะเวลาที่ไฟไหม้ไปแล้ว 5-8 นาที อุณหภูมิจะสูงกว่า 400 องศาเซลเซียส และจะต้องมีอุปกรณ์ในการดับไฟจำนวนที่มากพอ จึงจะมีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการดับไฟ ไฟไหม้ขั้นรุนแรง คือระยะเวลาที่ไฟไหม้ต่อเนื่องไปแล้วเกิน 8 นาที และยังมีเชื้อเพลิงอีกมากมาย ซึ่งอุณหภูมิจะสูงมากกว่า 600 องศาเซลเซียส ซึ่งการดับเพลิงนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี พร้อมอุปกรณ์ในการเข้าระงับเหตุขั้นรุนแรง การป้องกันอัคคีภัยนั้นก็ไม่ยากครับ เพียงแค่ทุกคนมีความตระหนัก เฝ้าระวัง และปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยของบริษัท เพียงเท่านี้ก็จะสามารถป้องกันอัคคีภัยได้แล้วครับ ถึงเทคโนโลยีในการดับเพลิงจะก้าวไปไกล แต่การป้องกันไว้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ